โอ้ วันนี้มาปลุกผีครับ <laughs> ผีใช้ดึงเอา เนาะ สายคันเร่งนั่นน่ะ สายคันเร่งใช้ระบบดึงเอาครับ มาปลุก เว้ย ดูเหมือนจะเก่านะ แต่ระบบโอเคอยู่นะครับคันนี้ นี่ดูดิ โกเบรุ่น 3 ไม่ได้เร่งเครื่องนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามายกนะฮะ ยกรถโม้ปูนนะ เพื่อจะเอาเฟืองท้ายออกครับ ชุดโบกี้ออก ลูกค้าซื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ เพราะว่ายุ่งๆ อยู่ โอ้ ทำไมโหลด มันขัดอย่างวะพี่ มันก็หมุนขึ้นอย่างสั้น เล็บ เล็บ ไปนะ เล็บ เอา เอา ทำไมมันโหลดวะ มันหมุนไม่ได้ เหมือนไม่มีแรงเลย อ๋อ เออ เร่งเลยนะ เออ เหมือนมันขัดอะไรสักอย่าง ระบบสวิง ใครรู้ก็คอมเมนต์มาครับ มันเป็นเพราะอะไรนะเนี่ย แอวมันบ่ดีอะ เนี่ยมันหมุนขึ้นอ่ะ เออ เจ๊จังไหนอ๋อ เออ เออ
ใกล้แล้ว มือใหม่นี่เด้
ฮะ
มือใหม่นี่ เข้าไปใกล้บ่ถืกหลัก
เข้าไปเลยนาย เออ มัดเลย มัดเลย ฮะ ดากพี่เห็นหยัง ตักบ่ได้บ่ ตักบ่ได้บ่พี่ เอาบุ้งกี๋ตักคัสซีขึ้นได้บ่ บ่ได้เห็นบ่ บ่ได้ก็ยกเลย ยกเลยเล็บ มัดไว้เล็บ มาดูกัน <laughs> เว้ย
เดี๋ยวมันเบี่ยงนี่
บ่เดือง มันไหลได้นะพี่ คอนโทรลมันไหลอยู่ได้นะ พอ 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 เกาะอันนั้นเลยพี่ บ่ต้องอันนั้นนะ เกาะเลย เออ ยกขึ้นจักหน่อย เล็บ เล็บ ยกขึ้นจักหน่อย เล็บ ตามมา ตามมา บ่ต้องยก เพ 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 ไอ้สอน บ่ต้องยก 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 ลงมา ลงมา ตามลงมา ลงมา อ๋อ ฝนตกแล้วบัดนี้ ลงเลย ลงเลย